ท่านี้นะคะจะเป็นการบริหารในส่วนของแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงนะคะ ก็คือแข็งแรงทั้งตัวเลยนะคะ โดยที่เราจะทำท่า full plank นะคะ แล้วแทงเข่าไปด้านหน้านะคะ กลับมาที่เดิมแล้วเตะขึ้นไปด้านบนนะคะ นับหนึ่ง แทงเข่าไปข้างหน้ากลับมาที่เดิมเตะไปด้านบนนับสองนะคะ หายใจคือนะคะ เวลาที่เราแทงเข่าไปด้านหน้าหายใจเข้าหายใจออกเตะขึ้นหายใจเข้าวางลงหายใจออกนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สิบสอง ครั้งนับเป็นหนึ่งเซตค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน
ท่านี้นะคะเราจะนอนตะแคงแบบ side plank นะคะ พับเข่าไปด้านหลังยกตัวขึ้นนะคะ แบบ side plank เอามือวางไว้ที่หลังศีรษะนะคะ แล้วส่วนเท้าคือยกเข่าขึ้น เตะไปด้านหน้านะคะ ยกเข่าขึ้นลง เตะไปด้านหน้ากลับมาที่เดิมนะคะ วิธีการหายใจคือ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ จะเป็นสี่สเต็ปตามที่เรานะคะ ขยับเท้านะคะ ทำข้างละแปดครั้งนะคะ ครบละอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งกันค่ะ พับเข่าไปข้างหลังนะคะ ยกตัวขึ้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องไว้นะ เพื่อให้แกนกลางของลำตัวของเราแข็งแรงนะคะ ท่านี้นะคะจะได้กำลังในส่วนของไหล่แขนนะคะ แกนกลางลำตัวรวมทั้งสะโพกด้วยนะคะ โดนเต็มๆเลย สู้ๆ ท่านี้นะคะจะเอามือวางไว้ที่ท้ายทอยเอนตัวไปเล็กน้อยนะคะ เปิดข้อศอกไว้นะคะ แล้วก็ดึงเข่าด้านขวาแล้วก็วางนะคะ บิดตัวไปด้านขวานับหนึ่งนะคะ เปิดข้อศอกไว้นะ ดึงเข่าด้านซ้ายขึ้นนะคะ บิดตัวไปด้านซ้ายนับสองนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ยี่สิบ ครั้งเป็นหนึ่งเซตนะคะ พยายามเกร็งตัวไว้นะคะ อย่าขยับเนาะ แล้วก็พยายามเปิดข้อศอกเสมอนะคะ ปิดเพียงเล็กน้อยนะคะ ให้รู้สึกตึงก็พอเนาะ แล้วเวลาหายใจนะคะ ดึงเข่าหายใจเข้าวางเข่าหายใจออกนะคะ บิดตัวหายใจเข้านะคะ กลับที่เดิมหายใจออกนะ ตามจังหวะนี้ได้เลยนะคะ ทำ ยี่สิบ ครั้งเป็นหนึ่งเซตค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นการนอนหงายนะคะ แล้วก็ยกคอขึ้นนิดนึงนะคะ เหมือนคลันช์นะคะ แล้วก็ยก ขาขึ้นแบบตรงๆแบบที่ไอซ์ทำนะคะ กระดกปลายเท้านะคะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ ยี่สิบห้า ครั้งถึง สามสิบ ครั้งสามารถทำได้เลยนะ อันนี้คือท่าสุดท้ายเพื่อการผ่อนคลายนะคะ ในส่วนของน่องเนาะ เราจะกระชับน่องกันนะคะ แล้วอย่าลืมหายใจเข้าออกนะคะ ในการ ยกหัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะช่วยให้เกร็งหน้าท้องด้านบนนะคะ จะเป็นการออกกำลังกายหน้าท้องด้านบนด้วยนะคะ จบแล้วค่ะ สู้ๆ